ยาบรรเทาหวัดทิฟฟี่แผงสีเขียวทิฟฟี่
เธอคือคนคนนั้นจริงๆไหม คนที่มีความหมาย
ฟ้า ฟ้านะ ต้องซื้อเสื้อผ้าที่เป็นกางเกงได้แล้ว เพราะว่าจะได้ได้วิ่งหนีโจรให้สะดวกสะดวก
อะไรนะสา
เอ่อ หมายถึงว่าแบบถ้าเวลาฟ้าแบบว่าเข้าซอยบ้านแล้วซอยมันเปี่ยวอย่างงี้ใช่ปะเผื่อโจรมากระชากกระเป๋าหรือแบบเฮ้ยมาจี้อะไรเงี้ยฟ้าจะได้วิ่งหนีสะดวกสะดวกไง
อ๋อ เออนี่ เธอ งงอ่ะเธอเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ยสา
ก็ไม่ได้เป็นอะไรเลย คือไม่ได้เป็นอะไรเลย คือแค่แบบเป็นห่วงเฉยๆเดี๋ยวนี้มันมีคนชั่วเยอะแยะไปหมดเลยไงฟ้า
อืม
เออว่าแต่ ไปโรงแรมที่หัวหินไปดูงานกับคุณชินเนี่ย ไปดูจริงเปล่า
จริงสิ
นะจริงเหรอ จริงปะเนี่ย
จริง
เอ้ยไม่มีอะไรแน่นะ
ก็ไม่
ไปดูกางเกงดีกว่าปะ
ไม่ไม่มีอะไรของเธอเนี่ยสา
ก่อนหน้านี้ไม่มีอาการเจ็บใช่ไหมครับ
ไม่มีเลยครับ
ดูจากผลตรวจเอ็กซเรย์เนี่ย ก็ไม่พบว่ามีอะไรผิดปกตินะครับ ค่าการทำงานของไตก็ปกติดี การที่คุณมีอาการเจ็บแปรบเนี่ย ก็อาจจะเกิดจากความเครียดก็ได้นะครับ คุณเตชินจะลองปรึกษาแพทย์เฉพาะทางเกี่ยวกับเรื่องระบบประสาทดูไหมครับ
ยังก่อนก็ได้ครับไม่เป็นไรครับ
อะไรของฟ้าเนี่ยไหนบอกไม่ซื้อเต็มไม้เต็มมือไปหมดเลย
นี่เพิ่งรู้เหมือนกันนะสาว่าของเซลล์เนี่ยมันประหยัดไปได้เยอะดูสิคุ้มจะตายเนี่ย
นี่ฟังก่อนนะฟ้า จริงๆแล้วเนี่ยของดีไม่จำเป็นต้องแพงของแพงก็ไม่ได้หมายความว่าจะดีถ้าอยากจะซื้อของดีให้ไปดูของถูกถ้าอยากดูของเซลล์ให้ไปดูตลาดนัดก็ได้
อ่ะแล้ว เออ
อืมจริงๆได้ของดีแล้วเห็นปะล่ะ
แต่ว่าไปว่า happy อะสา
เนอะ
ชวนมาแล้วก็อย่างเงี้ยนะ
มาช้อปปิ้งกันเหรอ
ทำเป็นอยากจะใส่เสื้อผ้าติดแบรนด์ น้ำหน้าอย่างเธอเนี่ยนะถ้าจะมีปัญญาซื้ออ่ะก็คงซื้อได้แค่พวกของเซลล์อ่ะ ไม่ต่างอะไรจากเรื่องผู้ชาย หัวสูงใฝ่สูง แต่สุดท้ายก็คว้าได้แต่ลม
ถ้าฉันคว้าได้แต่ลม แล้วคุณล่ะคะคุณคว้าอะไรได้บ้าง
อืมเอานะละตี เธอสองคนก็ไปได้ละ
ฉันไม่เคยเจอใครกวนประสาทเท่านางนี่มาก่อนเลย
เลขาคนนี้มันร้ายกว่าที่ฉันคิดไว้อีกนะ
นี่ เธอเข้าข้างใครกันแน่เนี่ย
แหมคุณเพื่อนฉันก็ต้องเข้าข้างเธออยู่แล้วเธอเป็นเพื่อนฉันนะละตี
นี่ แล้วคือตอนเนี้ยนางฟ้าก็กลายเป็นเลขาคุณชินอย่างนั้นเหรอ
อืม
ฉันนึกว่าพอคุณชิดไม่อยู่แล้วมันจะถูกเฉดหัวไปแล้วซะอีก
ก็ไม่รู้ว่าพี่ชินเขาคิดอะไรของเขาอะนะ แต่ว่าช่วงนี้มันก็มีอะไรแปลกๆที่หาเหตุผลไม่ได้อะ
ไหมฉันว่าอะไรที่เธอว่าแปลกอ่ะก็คือนางผู้หญิงคนนี้นี่แหละ เพราะตั้งแต่มีมันเข้ามาอะไรอะไรมันก็ดูวุ่นวายไปหมด เธอต้องระวังมันไว้ให้ดีๆนะระวังมันจะแย่งคุณชินไปจากเธอและเธอจะเสียคุณชินอย่างที่ฉันเสียคุณชิดไป แต่ก็ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะ เดี๋ยวฉันช่วยเธอเองแล้วเอาไว้ว่างๆอ่ะเดี๋ยวฉันเข้าไปหาเธอที่บริษัท จ้ะ
รับใบนี้นะคะ คุณผู้หญิงรับใบเดียวใช่ไหมคะ
ใช่สิเอาแค่ใบเดียวก็พอละเพราะว่าเดี๋ยวฉันคงต้องไปดูแบรนด์อื่นต่อน่ะ
ค่ะ
อะไรกัน อย่าบอกนะว่ารูดไม่ผ่านอ่ะ
อืม คุณผู้หญิงมีบัตรใบอื่นอีกไหมคะ สักครู่นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่นะคะ
มีอะไรหรือเปล่าละตีทำไมนานจังอะ
อ๋อไม่มีอะไรหรอกจ้ะเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ขอบคุณนะคะ
ไปไหนต่อดี
นี่มันอะไรกันทำไมร้านขาดทุนตั้งหลายเดือนแล้วฉันไม่เห็นรู้เรื่องเลย
ผมพยายามจะบอกคุณรตีแล้วนะครับแต่คุณรตีก็บอกว่าไว้ทีหลัง
แต่ร้านมันก็มีคนเข้าตลอดไม่ใช่เหรอ
สามเดือนนี้เนี่ยลูกค้าเข้าน้อยลงมากเพราะว่าเศรษฐกิจ
โอ๊ยออกไปได้แล้วไปรู้ละ
ครับครับครับ
คราวก่อนเธอทำฉันแสบมากเลยนะ
นี่แกต้องการอะไรเนี่ย
ยังจะมาถามอีก ฉันมาทวงเงินที่ฉันควรจะได้คราวที่แล้วยังไงเล่า
ฉันบอกว่าฉันไม่มี
นี่ อย่าพูดจาให้ดูน่าสงสารหน่อยสิ ดูของที่เธอใช้สิ เพิ่งไปช้อปปิ้งมาไม่ใช่เหรอแล้วกระเป๋านี่เท่าไหร่ จะมาตอแหล
ตอนนี้ฉันไม่มี
ฉันให้เวลาเธอสามวัน หาเงินที่ฉันสามแสน
แกจะบ้าเหรอ
เรื่องคราวก่อนเนี่ย ฉันจะทำเป็นลืมๆไปนะ แต่ถ้าคราวนี้เธอทำฉันผิดหวังอีก คราวนี้ฉันคงให้อภัยเธอไม่ได้แล้วสินะ
โอ๊ย โอ๊ย
ตอนนี้ไม่มีเตชิตคอยคุ้มกะลาหัวอยู่ อย่าเล่นไม่ซื่อกับฉันอีก
นี่เหงามากเหรอถึงต้องมาหาฉันถึงที่ทำงานเนี่ย
อ๋อ พอดีว่าฉันมีธุระนิดหน่อยน่ะ
หน้าตาเธอดูไม่โอเคเลยอ่ะเป็นอะไรหรือเปล่า
บ้าเหรอไม่ได้เป็นอะไรก็คงหิวข้าวละมั้งเธอไปกินข้าวเป็นเพื่อนฉันหน่อยสิ
ก็ดีเหมือนกันนี่ก็เที่ยงพอดีเลยไป
เออเดี๋ยว เราชวนคุณชินไปทานข้าวกับเราด้วยดีไหม
พี่ชินเนี่ยนะ
อะไร
หิวอีกแล้วอ่ะ
นายเป๊ะ ทำอะไรอ่ะ
คุณชินให้เอาแปลนเดิมของโรงแรมที่หัวหินมาดู เพราะต้องเอาไปใช้ในการสร้างขยายรีสอร์ทอีกครั้งเร็วๆนี้
อืมพูดเรื่องงานก่อสร้างเนี่ย นึกถึงกวีเลยเนาะ
อืมนั่นสินี่คิดถึงเขาขึ้นมาเลยเนี่ย
บุกมาถึงนั่งเลยอะ
ธนิสา คุณชินอยู่ไหม นี่ เดี๋ยวฉันกับยายไหมจะไปกินข้าวกลางวันกันแล้วคุณชินก็จะไปด้วยให้จองร้านอาหารร้านเดิมให้ด้วยนะ
โทรศัพท์คุณก็มี ทำไมคุณไม่โทรเองล่ะคะ
พี่ชิน
อ้าวใหม่ สวัสดีครับคุณรตีครับ
เออพอดีว่าราตรีอะค่ะมาชวนยายไหมไปทานข้าวกลางวันกันแต่ยายไหมเขาอยากชวนคุณชินไปด้วยไปด้วยกันนะคะ
ไปด้วยกันนะคะพี่ชิน เราไม่ได้กินข้าวด้วยกันนานแล้วอะค่ะ
ไหมอะ พี่
นะคะไหมมีเรื่องอยากจะปรึกษาค่ะ เรื่องงาน
ถ้างั้นถ้าจะคุยเรื่องงานพี่เอาผู้ช่วยพี่ไปด้วยนะสามคนเลยทั้งสามคนไปกินข้าวด้วยกันนะครับกลางวันนี้
อะไรนะคะ
อุ๊ย จะจะดีเหรอคะคุณชินเป็นแค่ลูกน้องเนี่ยจะให้มานั่งทานข้าวตีตัวเสมอเจ้านายอย่างนี้มันคงไม่ดีมั้งคะ
ไม่เห็นเป็นไรเลยครับเจ้านายลูกน้องมันแค่ตำแหน่งหน้าที่นอกเวลางานเราก็เท่าเทียมกันมันควรจะนั่งกินข้าวด้วยกันได้นะครับ
คราวก่อนในแฝดพี่มึงทำกูให้แสบมาก
คุณเตชิน มีแต่ความลับ แค่ความลับ เท่านั้น